รู้หรือไม่ฝ้ากับกระมันเป็นคนละเรื่องเดียวกันเลยครับและการรักษามันก็ไม่เหมือนกันหลายๆคนเรียกผิดวิธีดูฝ้ากับกระง่ายมากตรงที่ว่ากระจะขึ้นที่บริเวณหน้าทั้งสองข้างเท่าๆกันและสมมาตรกันพูดง่ายๆคือด้านซ้ายกับด้านขวาจะเหมือนกันจะเป็นจุดเล็กๆไม่เกิน5มิลลิเมตรแล้วก็จะมีกระจายตัวข้ามสันจมูกผ่านจากซ้ายไปขวาด้วยสาเหตุของกระเกิดจากกรรมพันธุ์ครับแล้วก็พบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายคุณแม่บางคนเป็นกระลูกสาวก็มักจะเป็นกระด้วยและมักจะเป็นตั้งแต่อายุน้อยๆครับอย่างชาวยุโรปเนี่ยมักจะเป็นกระมากกว่าคนเอเชียครับส่วนฝ้าจะเกิดทีหลังไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์เกิดด้านซ้ายกับด้านขวาไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าโดนกระตุ้นด้านไหนมากกว่าอย่างคนไทยเนี่ยข้อมูลตรงนี้บอกว่าคนไทยมีฝ้าด้านขวามากกว่าอาจจะเป็นเพราะเวลาขับรถแสงส่องเข้าด้านขวาและสัมผัสแก้มด้านขวามากกว่าก็ได้ครับหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราถนัดมือขวาเราถูหน้าด้านขวาแรงกว่าการถูหน้าเยอะๆฝ้าก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันครับการรักษากระอาจจะต้องใช้เลเซอร์จี้ออกทางเดียวเท่านั้นครับแล้วก็จะกลับมาเป็นใหม่อีกส่วนการรักษาฝ้า3กลไกนี้ครับยับยั้งฝ้าใหม่ชะลอการเคลื่อนที่ของฝ้าเก่าขึ้นมาด้านบนและรีบผลัดฝ้าบนทิ้งออกไปครับทำ3ข้อนี้ฝ้าคุณจางลงแน่นอนครับ